สะพานน้ำยกระดับคืออะไร หลายๆ คนสงสัยครับ สะพานน้ำยกระดับหรือโครงการระบายน้ำนะครับ ได้ถูกสร้างขึ้นจากแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยพระราชทานให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ในส่วนของฝั่งตะวันออกตอนล่าง ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำครับ บางแห่งเนี่ยพื้นที่จะเป็นแอ่งกระทะ รวมถึงการขยายตัวของเมืองครับ จึงทำให้พื้นที่รับน้ำนั้นลดลง การระบายน้ำออกสู่อ่าวไทยจึงทำได้ยากขึ้นครับ รัฐบาลจึงได้จัดตั้งโครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิขึ้น และเริ่มลงมือก่อสร้างสะพานน้ำยกระดับเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ เสร็จก็ราวๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ สะพานน้ำยกระดับนะครับมีความยาวกว่า สิบ กิโลเมตร มีลักษณะคล้ายคลองระบายน้ำที่ถูกสร้างเป็นสะพานน้ำยกสูงครับ จากถนนสุขุมวิทเนี่ยสูงถึง หก เมตรนะครับ ลักษณะเป็นรูปตัวยูข้ามคลองชายทะเล และถนนสุขุมวิทครับ ประสิทธิภาพของการใช้งานนะครับ จะช่วยระบายน้ำต่อจากคลองสำโรง ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ โดยมีเครื่องสูบระบายน้ำ สี่ เครื่องครับ ในการผลักดันออกทะเลนั่นเอง ซึ่งในช่วงอุทกภัยครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย โครงการนี้ถือว่าเป็นจุดหลักเลยครับ ที่ช่วยระบายน้ำได้มากถึง ห้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือเทียบเท่ากว่าครึ่งหนึ่งของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับและโครงการระบายน้ำนี้นะครับ สามารถช่วยลดพื้นที่น้ำท่วมลงได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตรด้วยกัน ลดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ครับ ได้จาก สิบ วันเหลือเพียง สอง วันเท่านั้นครับ เทียบจากปริมาณน้ำฝนสูงสุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา โดยประโยชน์ของ อ่า โดยประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเพื่อเป็นคลองระบายน้ำสายหลักของพื้นที่บริเวณโดยรอบสนามบิน สนามบินสุวรรณภูมินะครับ โดยการเร่งระบายน้ำจากคลองสำโรงไปยังชายฝั่งทะเล และระบายออกสู่ทะเลโดยตรงครับ ทำให้สามารถลดการเกิดน้ำท่วมและความเสียหายจากอุทกภัยได้เป็นอย่างดี สองครับ เพื่อช่วยติดตามสภาพน้ำหลากและการทำงานของเครื่องสูบน้ำในการบริหารจัดการน้ำหลาก ทั้งระบบลุ่มน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่างครับสามครับ เพื่อเป็นถนนเชื่อมโยงถนนสุขุมวิทและถนนเทพารักษ์นั่นเองครับ รวมถึงถนนบางนาตราดอีกด้วยครับ ทำให้สามารถช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดของจังหวัดสมุทรปราการได้เป็นอย่างดี ซึ่งต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นปัญหาอย่างมากครับในเรื่องของการจราจรในจังหวัดสมุทรปราการ สี่ครับ เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้บางส่วนครับสำหรับการทำเกษตรหรือกิจกรรมอื่นบริเวณใกล้เคียง และห้าครับ เพื่อช่วยเสริมการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและระบบนิเวศของจังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันครับไม่เพียงเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำออกสู่อ่าวไทยให้เร็วขึ้นนะครับ ยังใช้เป็นพื้นที่กักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้งเพื่อทำการเกษตรและกิจกรรมอื่นด้วย รวมทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดสมุทรปราการด้วยครับ